ยินดีต้อนรับสู่ช่องของฉันวันนี้มาพูดคุยและแสดงความคิดเห็นในหัวข้อที่กำหนดขอบคุณสำหรับการสมัครและการแบ่งปันวิวัฒน์วงศ์พระราชโอรสในพระเจ้าวชิราลงกรณ์ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่าขณะนี้กำลังรับเคมีบำบัดอยู่หรือเวลาใดที่หลายคนติดตามข้อมูลทางการแพทย์และเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพของข้าพเจ้าเช่นเดียวกับท่านเมื่อรู้ว่าข้าพเจ้ากำลังได้รับเคมีบำบัดอยู่ก็หวังว่าในระหว่างที่ข้าพเจ้าการรักษาฉันจะยังคงให้ข้อมูลทางการแพทย์และความรู้ตามปกติความเป็นจริงไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดผลข้างเคียงบางอย่างของเคมีบำบัด แต่ก็ยากที่จะเอาชนะได้อย่างไรก็ตามตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นมากและฉันหวังว่าโอกาสใหม่จะมาในสัปดาห์หน้าหวังว่าคุณจะปลอดภัยและความปรารถนาดีนอกจากนี้พระราชโอรสองค์ที่สามของพระมหากษัตริย์และอดีตพระมารดาสุจารินีวิวัฒน์วงศ์ซึ่งปัจจุบันอยู่ในสหรัฐอเมริกาและดำเนินศูนย์การแปลนานาชาติได้เข้ารับการปรึกษาทางการแพทย์ออนไลน์เกี่ยวกับโรคต่างงอมาอย่างยาวนานจากนั้นแดงเชียงรายในปี สองห้าห้าหก ได้รับการผ่าตัดเนื้องอกในสมองและถูกค้นพบครั้งแรกเมื่ออายุ สิบสาม ปีใน สาม สัปดาห์อันดารู้สึกดีขึ้นมากในตอนนี้แม้ว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาฉันมักจะรู้สึกว่าตัวเองผ่านเกณฑ์การหมดอายุแต่อาจจะไม่เกิดที่นั่นที่ผ่านมาและจะรักษาแนวปฏิบัติที่ดีนี้ต่อไปโพสต์ภาพนี้ต้องขอโทษและเสียใจด้วยแต่การโพสต์นี้เพื่อบอกทุกคนว่าการมีสุขภาพที่ดีเป็นของขวัญอันล้ำค่าอย่างเหลือเชื่อให้กับทุกคนที่มีสุขภาพดีและแข็งแรงดังนั้นอย่าทิ้งของขวัญล้ำค่านี้ทิ้งไปและพวกคุณหลายคนเป็นคนที่มีเสน่ห์มากมีร่างกายที่แข็งแรงไม่มีอุปสรรคดิ้นรนกับเวลาและความเจ็บป่วยตลอดเวลาและสามารถพูดคุยกับทุกสิ่งได้ถูกบล็อกโดยกฎใดมีโอกาสที่ยอดเยี่ยมมากมายในชีวิตที่คุณสามารถตั้งค่าบันทึกของคุณเองที่อยู่ในมือของคุณเสมอว่าจะทำอะไรหรือไม่ทำและไม่มีอะไรทำให้ฉันผิดหวังมากไปกว่าการได้เห็นคนที่มีสุขภาพดีความดีและโอกาสของชีวิตหายไปโดยไม่ถูกจับและไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จและความสุขในชีวิต